สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้ภูพิงจะไปไปรดน้ำใครนะ ไปรดแม่แม่ช้างกันเลยนะครับผม เอาเลยนะครับ ค่อยๆเดินลูกอ่ะค่อยวางวางลง อ้าวรดน้ำเลยไกลๆหน่อย ไกลๆหน่อย โอ้โห ไปไปอยู่บนอ่ะบนสูงเออ โอ้โหเอาไปเอาเอาเอาไป เอา เอา โอ้ โอ้โหไปสูง สูง สูงสูงสูง โอ้โห เดี๋ยวเราอ่ะสูงเอา โอ้โห เอาดิเอาดิ เอาสาดน้ำเลยลูก เอาสาดน้ำเลยเอาดิ เอาดิ เอาสูง โอ้โหสาดน้ำคุณแม่เลยโอ้เอาเข้าไปเอาดิครับ เอาหัวน้ำเลยหัวน้ำเลย เอาสูงสูง สาดคุณแม่เรื่องเดียวเอาสูง เอา โอ้ แม่สิริพรนี่นี่ครับ คน โอ้โห สูง สูงโอ้โห เอาบนสูง สูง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  โอ้โห โอเคนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับสงกรานต์เรานะครับวันนี้ก็เจอแม่แม่ช้างไปก่อนเนาะ เดี๋ยว อ่าเป็นคนเนี่ยเราค่อยเจอมันที่หลังนะวันนี้เราอยู่ในบริเวณที่ทำงานอยู่นะครับอ่ะถ้าเลิกงานเมื่อไหร่ภูพิงเราจะไปสาดน้ำไปรดน้ำเอ่อให้กับเด็กๆเล่นสงกรานต์กันนะครับผมอ่ะตอนนี้เราก็สาดคุณแม่เขาไปก่อนนะครับอ่ะบนสูง นี่ ไม่รู้จะสาดให้ใครไม่มีใครให้สาดเลยบนสูง บนสูง เอาดิ เอาสูงโอ้ยเอาแม่กับพ่อดีกว่า เอาเอา เอาคนเอา เอาเข้าไป โอเคบ๊ายบาย บ๊ายบายสูง บ๊ายบายบ๊ายบายเต้นเต้นหน่อยสูงเอาสูงอ่ะยกดิ อ่ะเต้นหน่อยลูกอ่ะเต้นหน่อยสูงสูงอ่ะอ่ะยกดิสูงบ๊ายบายสูงบนสูง เออเอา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 ยกดิยกดิเอา เอาเต้นหน่อยเต้นหน่อยสูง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 เอาเต้นดิสูงไงวะน่ะ บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วยสูงเออ เอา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 ยกดิยกดิยกดิเอาบนสูง สูง เอานะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายสูงขอบคุณจ้าสวัสดีปีใหม่จ้า บ๊ายบายครับบ๊ายบายเอาไป เก็บเราเลิกเล่นแล้วครับ ไป วิ่งไป ไป ไปรถไฟ นะครับลง ถอดลงสร้างให้แม่เลย